สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานทำสีร้านบุญแก้วเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างตาลครับ น้องตาลครับทาสีตู้ใส่กับข้าวครับ เป็นตู้ใส่กับข้าวของช่างเมฆครับ อันนี้เป็นบานเกล็ดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะมีด้านในก็จะใส่มุ้งลวดด้วยครับ บานเกล็ดครับ นี่ครับ ทาสีหลายรอบครับ เป็นสองบานกระจกบนครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็เป็นบานเกล็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันครับ นี่ครับ เป็นไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ นี่ครับ เป็นบานกระจกครับ สองบานบนครับ ตรงกลางเป็นบานเกล็ดครับ รองลงมาก็เป็นลิ้นชักสองตัวครับ แล้วก็สองบานล่างเป็นบานลูกกรงครับ ทำค่อนข้างยากครับ เป็นตู้ใส่กับข้าวข้างทึบครับ นี่ครับ ความลึกอยู่ที่ 55 เซนครับ ความสูง วัดจากล่างครับ พื้นถึงบนเลยครับ เมตร 80 เซนครับ นี่ครับ เมตร 80 เซนพอดีเลยครับ นี่ครับ ไม้สักทองครับ ลายสวยงามมากครับ ทาสีหลายรอบครับ เพื่อนๆ กว่าจะเสร็จได้ครับ หลายรอบมากครับ เจ็ดแปดรอบครับ ทานอกทาในทาทุกชิ้นส่วนเลยครับ นี่ครับ ความกว้างก็ 1 เมตรครับ เมตร 1 เซนก็โดยประมาณก็คือ 1 เมตรครับ ลึก 55 ครับ ยาว 1 เมตร สูงเมตร 80 เซนครับ นี่ครับ ทาหลายรอบมากครับเพื่อนๆ นี่ครับ กว่าจะเสร็จได้ครับ ทานอกทาใน ทาหลายเที่ยวครับ กว่าจะเสร็จเป็นเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาหนึ่งชิ้นครับ อยากเตือนนะครับเพื่อนๆ ถ้ามีใครทักไปเสนอขายสินค้าแล้วให้โอนเงินมัดจำ อย่าไปหลงเชื่อครับ คือมิจฉาชีพครับ เราไม่มีแอดมินนะครับ อย่าไปหลงกลนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ